สวัสดีครับผมอยู่ในที่ RRsuperbike ฮะ นี่เราอยู่กับค่ายยามาฮ่านะฮะ YZF R สาม คันนี้ก็ ของแต่งพอมีมานิดหน่อยนะฮะ โอเคอ่ะด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นชิวน่าจะชิวเดิมนะสี smoke ด้านหน้าก็จะตัดมาเป็นสีดำนะ อ่าเจ้าของเดิมเขาน่าจะชอบแบบตัดๆกันหน่อย ชุดคาร์บอนก็คันนี้ฮะ จัดลายติ๊กเกอร์ได้นะฮะแถมฟรีไปให้นะครับ ก็เป็นลายอาจจะเป็นกันดั้มลาย อ่าเอสพันอะไรก็ว่าไปนะฮะแถมลายให้ โอเค อันนี้ก็มีslip-on ออกมานะ เป็นปลาย Akrapovic นะ ปลายยาวหน่อย ยางหน้าหลังเหลือๆท้ายสั้น ไฟเลี้ยวแต่งในตัว โซ่เตอร์เหลือๆนะฮะ ก็ รถกิฟอยู่ครับผม โอเค ดูเลขไมล์กัน เลขไมล์น้องอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะฮะ คันนี้ก็ก่อนส่งรถเราสวีให้แล้วนะ เป็นถ่ายมันเครื่องใช้น้ำหล่อเย็น แล้วก็พวกของเหลวในเครื่องนะ เดี๋ยวผมมาสตาร์ทฟังเสียงกันเลย วู้ โอเคครับ นี้จะเป็นรอบเดินเบานะ รอบสักห้าพันดู รอบหนึ่งหมื่น โอเคครับผม คันนี้ออกรถเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเพจอาซุบไบหรือเซียวที่ขายอยู่เลยฮะ ฝากด้วยครับผม สวัสดีครับ